สวัสดีครับ พบกับพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ชาแนลกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราจะพาเพื่อนๆมาชิมอาหารอร่อยในตัวเมืองสระบุรีกันครับ เพื่อนๆเริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้จะพาไปทานอะไร และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เชิญตามพวกเราครอบครัวตัวกลมมาด้วยกันเลยครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ร้านแซบเล้งแอนด์มอร์สาขาสองนะครับ สาขานี้นะครับตั้งอยู่บนถนนพิชัยนรงค์สงครามอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับสำหรับสาขาสองนี้นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้ามาชมด้านในกันดีกว่าครับ เมื่อเข้ามาในร้านนะครับ เพื่อนๆก็จะพบกับบรรยากาศนี่ครับ สวนหินครับสไตล์ญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นโซนของ outdoor นะครับ และก็จะมีโซน indoor นะครับ ซึ่งอยู่ในตัวอาคารครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีกระดานดำบอกเมนูแนะนำของทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ เชิญเพื่อนๆตามพวกเราเข้ามาเลยครับ บรรยากาศด้านในโซน indoor นะครับ ก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ จะออกเป็นแนวโปร่งโล่งสบายนะครับ แต่อบอุ่นครับ เหมาะมากเลยนะครับ ถ้ามาแบบ feel ครอบครัวครับ หรือจะมาทานกับญาติสนิทมิตรสหายก็เหมาะมากเช่นกันครับ ชมในโซน indoor แล้ว เดี๋ยวเรามาชมในโซน outdoor กันบ้างดีกว่าครับสำหรับโซน outdoor ของร้านแซบเล้งนะครับเขาจะจัดเป็นแบบสวนหินครับ ในสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักครับสำหรับโซนนี้นะครับ เหมาะมากเลยครับสำหรับการมาทานเป็นหมู่คณะนะครับ นี่ครับเขาจัดเป็นสวนหินแบบนี้ครับ มีน้ำพุนะครับ มีลำธารน้อยๆ และสะพานน้อยๆ ข้ามลำธารด้วยนะครับดูน่ารักมากครับ เก๋มากเลยครับโอ้โหในลำธารนี่มีเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ถ้ามากับครอบครัวและบุตรหลานนะครับ รับรองครับว่าชอบแน่นอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ เชิญเพื่อนๆตามพวกเราครอบครัวตัวกลมมาชมได้เลยครับเอาละครับ ตอนนี้ครอบครัวตัวกลมของเราก็เดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับ นำทัพมาโดยหมามีคนสวยของเรานั่นเองครับ โดยมีพี่มีตังค์และน้องมีพร้อมเดินประกบมาไม่ห่างหมามีเลยครับ ข้ามสะพานมาแล้วครับดูสิครับแหมบรรยากาศที่นี่เขาดีจริงๆครับ ดูสวนนี่ครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ เลือกเลยครับหมามีอยากนั่งตรงไหนครับ เดินทางไกลมากครับ ตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานที่สองแล้วครับ อยู่กลางสะพานและกำลังจะลงสะพานแล้วครับ ดูเหมือนจะมองเห็นโต๊ะที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับถ้าได้เป้าหมายแล้วก็มาจับจองกันเลยครับ เอาละโต๊ะตัวนี้แหละ เลือกที่นั่งกันเลยครับ เด็กๆ ขอเวลาให้หมามีจัดระเบียบครอบครัวสักครู่นะครับ พี่มีตังค์มานั่งตรงนี้ค่ะ เอาละทุกๆคนประจำที่นะ พี่มีตังค์มีโบกมือให้ป๊าป๊าด้วย เอาล่ะเด็กๆ อยากทานอะไรก็เลือกกันเลยนะ เลือกได้แล้วบอกหมามีเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูเมนูของร้านแซ่บเล้งกันดีกว่าครับ ว่ามีเมนูอะไรน่าทานกันบ้างนะ เมนูหลักของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นแซ่บสูตรต่างๆนะครับ และก็จะเป็นส้มตำต่างๆนะครับ แต่ที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นหมูทอดครับ อาหารจานเดียวก็มีนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ พี่มีตังค์เขาเลือกได้แล้ว น้องมีพร้อมเลือกได้หรือยังครับ เลือกได้เลยนะครับ น้องมีพร้อมครับ ชอบอันไหนจิ้มอันนั้นครับ อืมได้หรือยังครับโอ้จิ้มไม่ถูกครับ เยอะเหลือเกินครับ จิ้มได้หรือยังครับ มีพร้อมครับ อ๋อเอาอันนี้ใช่ไหมครับมามีน้องมีพร้อมเลือกได้แล้วเนี่ย ไหนให้มามีดูซิอืมน่าทานทั้งนั้นเลย โอเคตามนี้นะ งั้นมามีสั่งเลยนะ อาหารมาแล้วจ้า มาทานกันได้แล้วเด็กๆ ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนโต๊ะนะครับ เพราะเมื่อสักครู่นะครับ โต๊ะเล็กไปครับ ไม่พอวางอาหารครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ ว่าหม่ามีสั่งอะไรมาบ้างนะครับ จานแรกครับ เป็นส้มตำครับ ดูเหมือนจะเป็นส้มตำไทยนะครับ สีสันสดใสน่ารับประทานมากเลยนะครับ เนี่ย และเมนูถัดมานะครับหม่ามีสั่งต้มเล้งแซบนะครับ ซึ่งเป็นอาหาร signature ของทางร้านแซบเล้งนะครับ เนี่ย โอ้โหสีสันน่ารับประทานมากครับ อือหือตักมาทีละชิ้นครับหม่ามีครับ โอ้โหน้ำซุปนี่ก็ โอ้โหน้ำใสครับ น่ารับประทานมากเลยครับ และจานของพี่มีตังสั่งอะไรครับ อืมดูเหมือนจะเป็นข้าวหมูทอดนะครับ โอ้โหดูน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ เนี่ย เป็นไงครับพี่มีตังครับ ชิมแล้วอร่อยไหมครับ อือหือเดี๋ยวจับช้อนส้อมดีๆครับ ให้เข้าที่เลยครับ เอาละครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ลุยเลยครับ พี่มีตังครับ อืมค่อยๆเขี่ยข้าวนะครับ เนี่ยแหวกแล้วนะครับ เดี๋ยวมามีช่วยพี่ตังหน่อยแล้ว เดี๋ยวมามีจะทำให้พี่มีตังดูนะ ตักหมูมาวางไว้บนข้าวแบบนี้นะ แล้วพี่มีตังก็ตักทานได้เลยค่ะ ดูเหมือนอาหารเรายังมาไม่ครบนะหมามี รอแป๊บนะคะ อย่าเพิ่งทานกันจนอิ่มก่อนนะ อ่า มาแล้วอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature ของทางร้าน หมูทอดนี่เองอื้อหือน่ารับประทานมากๆเลยครับอื้อหือมาคู่กับน้ำจิ้มแจ่วครับ โอ้โห ตีคู่กับส้มตำครับ อื้อหือเข้ากันจะบอกใครเลยแต่ละเมนูนี้ signature ของทางร้านทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย โดยเฉพาะนี่ครับ เมนูที่เป็นพระเอกของทางร้านครับ ต้มแซ่บเล้งครับ นี่ครับตำนานกระดูกอ่อนเคี้ยวได้ น้ำซุปแซ่บมาก โอ้โหตอนนี้พี่มีตังกำลังได้รอบครับ เป็นไงครับพี่มีตังครับ อร่อยไหมครับ ข้าวหมูทอดนะครับหืมไม่พูดพร่ำแต่ทำเพลงครับ เคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยครับอ๋อเยี่ยมมากเลยครับ พี่มีตังอื้อหืออร่อยถูกปากมากเลยใช่ไหมอื้อหือยกนิ้วอย่างนี้นี่แสดงว่าถูกใจมากๆเลยครับ มาร้านนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ต้มแซ่บเล้งนะครับ ส้มตำกับหมูทอดนะครับ นี่พี่ตังทานคู่กับแตงกวาเลยครับอื้อหือดูดิครับแม่ดูแลผิวพรรณมันอย่างดีครับ <laughs> อร่อยไหมครับพี่มีตังครับ เดี๋ยวพี่มีตังรับทิชชู่จากมามีซับปากหน่อยครับหืมเสียภาพพจน์หมดนะครับ พี่มีตังครับ โอ้โหเป็นไงครับพี่ตังครับ น้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยทานไม่หยุดเลยเนี่ยอื้อหือดูสิครับเยี่ยมไปเลยครับโอ้โหอร่อยมากถูกใจพี่มีตังมากครับ รสชาติน้ำจิ้มแจ่วเขาเด็กๆทานได้นะครับเนี่ยดูพี่มีตังครับอื้อหือหมดกันครับภาพรักที่เก็บสะสมมานานครับกับสาวน้อยคนนี้อื้อหืออ่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องเก็บภาพก็ได้ครับเต็มที่ครับพี่มีตังครับ จิ้มไม่เลิกครับจิ้มแจ่วไม่หยุดเลยครับเนี่ยอร่อยถูกใจพี่มีตังมากเลยใช่ไหมครับเอาละครับขอเวลาเป็นส่วนตัวให้กับพี่มีตังทานอาหารก่อนนะครับ โอ้กลับมาก็ยังเหมือนเดิมครับยังทานไม่หยุดเลยครับ แสดงว่าอร่อยถูกปากพี่มีตังเป็นอย่างมากใช่ไหมครับเนี่ย แหม ไม่ต้องสนใจใครครับพี่มีตังครับทานให้เต็มที่ครับเดี๋ยวทานเสร็จแล้วไปเล่นชิงช้ากันนะครับพี่มีตังครับ ตอนนี้พี่มีตังเติมพลังงานให้เต็มที่ก่อนนะครับ ที่ร้านแซ่บเล้งนี่เขาดีมากนะครับหม่ามีครับบรรยากาศก็ดีครับอาหารก็เลิศรส ลงตัวสุดๆถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดสระบุรีนะครับและไม่ได้มาทานร้านนี้นะครับถือว่าพลาดมากๆเลยละครับ แม่ทุกอย่างลงตัวจริงเอ๊ะแต่คุยเรื่องอาหารตั้งนานแล้วมีพร้อมหายไปไหนเนี่ยมีใครเห็นน้องมีพร้อมบ้างไหมครับเนี่ย มีพร้อมครับอยู่ตรงไหนครับเนี่ยส่งเสียงหน่อยสิครับ อ๋ออยู่ตรงนั้นนี่เองกำลังจีบสาวอยู่ด้วยไม่ธรรมดานะครับพ่อหนุ่มมีพร้อมขี่จักรยานสีเขียวครับโอ้โหได้เพื่อนแล้วครับเนี่ยไปไหนกันครับ เห็นสาวแล้วไม่สนใจครอบครัวนะเนี่ย ร้ายกาจจริงๆน้องมีพร้อมของเราเนี่ย นี่ครับพี่ตังก็หลังจากทานอาหารเสร็จครับก็มาปล่อยอารมณ์กับชิงช้าครับ เป็นไงครับพี่ตังครับอาหารที่อร่อยไหมครับ โอ้ดูเลยครับพูดไม่ออกครับแน่นครับจุกใช่ไหมครับพี่ตังครับ อาหารที่นี่เขาอร่อยมากเลยนะครับพี่มีตังครับบรรยากาศที่นี่ก็ดีเดี๋ยววันหลังป๊าป๊าพาพี่มีตังมาทานที่นี่อีกนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวพี่มีตังเล่นชิงช้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวป๊าป๊าขอตัวไปทานอาหารกับมามีก่อนนะครับเดี๋ยวป๊าป๊ามานะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ป๊ามาทานบ้างแล้วครับ รออยู่นานแล้วครับต้องผัดกันดูครับลูกครับ ที่ป๊าป๊าพูดแบบนี้นะครับคนมีลูกเท่านั้นครับที่จะเข้าใจ เอาละครับเดี๋ยวป๊าป๊าขอประเดิมคำแรกนะครับด้วยต้มแซ่บเล้งนะครับ กลิ่นหอมมากครับลองแล้วครับ โอ้โหฟินมากครับ โอ้โหนี่เยี่ยมไปเลยนะครับเล้งที่นี่อร่อยมากเลยครับเนี่ย ที่เขาบอกกระดูกอ่อนเคี้ยวได้นะครับเรื่องจริงๆครับเนี่ยเดี๋ยวป๊าทานให้ดูอีกคำนะครับนี่ครับเอามาวางแล้วครับเนี่ยฮะ โอ้โหบอกตรงนะครับเรียกว่าอร่อยมากนะครับ ที่เขาบอกว่ากระดูกอ่อนเคี้ยวได้กับน้ำซุปรสแซ่บเป็นเรื่องจริงนะครับเนี่ยพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับขออีกคำครับ อือหือโอ้โหแบบ โอ้โหมันมันมันอร่อยครับ มันเยี่ยมไปเลยครับเนี่ยพูดไม่ออกครับอื้อหือเรียกว่ายกนิ้วให้อย่างเดียวเลยครับ ต้มแซ่บเล้งที่นี่ครับ อร่อยมากครับ ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยครับ เมื่อกี้ลองทานต้มแซ่บเล้งนะครับ เดี๋ยวต่อไปขอ signature เมนูต่อไปกันครับ นี่คือหมูทอดครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอจิ้มแจ่วก่อนครับอืมดูดิครับแหม่หมูทอดนี่น่ารับประทานมากๆเลยครับ เอาละครับ อืม อื้อหือขอเวลาเคี้ยวนิดนึงครับ อือหือโอ้โห มัน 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 โอ้โห ฟินมากครับ อร่อยมากๆครับ ยกนิ้วอีกแล้วครับ อือหือบอกเลยครับว่าที่นี่อร่อยทุกอย่างจริงๆครับ ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ ขอลุยต่อแบบยาวๆครับ อื้อหือแต่โอ้โห แบบ อร่อยมากเลยครับหม่ามีครับ อืมไหนดูพี่มีตังน้องพี่พร้อมไปไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นู่นเองครับ อื้อหือปลอดภัยครับ อยู่ในสวนหินครับ วิ่งอยู่นู่นครับเนี่ยสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดสระบุรีนะครับ ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ ที่ร้านต้มแซ่บเล้ง and more นะครับสำหรับวันนี้พวกเราครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้าเราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ bye bye ครับ